เช้านี้เราก็ได้ ปฏิบัติกันมาเช้าอีกวันหนึ่ง แล้วก็เป็นการ ศึกษานะในการปฏิบัติเป็นตัว เพราะคำสอนพระพุทธเจ้านั้น การที่นำไปศึกษาท่านบอกให้การปฏิบัติให้ศึกษาก่อน นะ ว่า มีความ เข้าใจอย่างไร และสิ่งใดก็ตามที่เราทำด้วยความไม่เข้าใจมันก็จะได้ประโยชน์น้อย นั้นการ ศึกษาและการปฏิบัติก็ในการพิสูจน์ ในส่วนที่เป็นนามธรรมซึ่งเป็นเรื่องที่ เราสัมผัสไม่ได้ด้วยอายตนะทั้งห้าใช้อายตนะที่หก เป็นตัวสัมผัสเป็นตัวรับรู้ เพราะฉะนั้นการศึกษาก็ยิ่งจะยากขึ้น แต่ว่าท่านก็ทำให้ง่ายโดยการ สังเกตว่า สิ่งที่ท่านต้องการให้ เราเข้าใจอันดับแรกคือให้รู้จักทุกข์ รู้จักทุกข์รู้จักเหตุเกิดทุกข์ให้ดีให้ชัดเจนก่อนว่า อะไรมันทุกข์กันแน่ระหว่างกายกับใจเนี่ยให้สำรวจแล้วสำรวจอีก แล้วก็ความทุกข์ที่เกิดจากกายมันเกิดมาจากอะไร ความทุกข์ที่เกิดจากใจมันเกิดจากอะไร นั่นก็ให้เบื้องต้นเนี่ยท่านให้สำรวจดูแค่นี้ จนกระทั่งเห็น ทุกข์ตลอดเวลา ว่าทุกข์มันเกิดจากอะไรได้บ้าง เกิดจากกาย กายมันมี ความเปลี่ยนแปลงความไม่สบายตลอดเวลาเนี่ยใจเรา ไปสัมผัสแล้วเรารู้สึกเป็นอย่างไรเราพอใจหรือเราชอบใจหรือเราไม่ชอบใจ เราเฉยๆนะ แล้วสิ่งที่ติดตามมาอีกมากมายในเมื่อเราศึกษาเช่น ชุดแรกที่มันติดตามมาก็คือความ ขี้เกียจความอยาก ทำโน้นทำนี่อยากได้นั่นนี่ไปที่มันยังไม่เห็น ต้นตอของมัน อันที่สองก็คือความหงุดหงิดไม่สบายใจความไม่พอใจความอึดอัดขัดข้องใจ ก็เป็นทุกข์ อันที่สามคือความง่วงเหงาหานอนสลึมสลือ อันที่สี่คือความฟุ้งซ่าน นะเลื่อนลอย เพลินหลง อันที่ห้าคือความลังเลสงสัยอันนี้ก็เป็นทุกข์ในส่วนที่เป็น นามธรรมและรูปธรรมด้วย แต่ในส่วนทุกข์ที่เป็นรูปธรรมมันดูไม่ยากก็คือการที่เรา เจ็บปวดเมื่อยตามร่างกายนะที่มัน ไม่สบายร่างกายต่างๆนี่ ในทุกข์ก็เกิดจาก ในตัวธาตุ ในส่วนนิวรณ์ในทุกข์ในตัวขันธ์ด้วยตัวธาตุด้วย ทุกข์ในทั้งสองอย่างเรียกว่าทุกข์ในรูปทุกข์ในนาม แล้วก็ดูอยู่อย่างนั้นนะจนกระทั่งว่าจิตของเราเนี่ยมัน ยินยอมพร้อมรับความจริงที่ปรากฏ ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาสมัยที่เรายังไม่ได้ปฏิบัติภาวนาเนี่ย จิตเขารับความทุกข์ไม่ได้ เขาต้องหาเรื่องใหม่ ทำเรื่อยๆ ทำนู้นทำนี้ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะหนีเพื่อจะหลบทุกข์นั่นเอง นะ เราก็จึงถ้าเมื่อใดเราได้ออกไปทำเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องความเพียร เพื่อการดูทุกข์แล้วเนี่ยดูมันจะง่ายและจะเบา จะสบายชอบเพราะจิตมันได้ออกไป ห่างจากทุกข์ แต่หารู้ไหมว่าทุกข์ที่ <coughs> มันพยายามหลบหลีกหลบเลี่ยง ไปหาเรื่องอื่นมาคิดมาทำแทนเนี่ย มันจะไม่เคยจบ เพราะว่าต้นตอของทุกข์มันอยู่ที่นี่อยู่ที่เรา <coughs> นั้นพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ให้หลบเลี่ยง แต่ท่านว่าทุกข์ต้อง ศึกษาทุกข์ต้องกำหนดรู้ทุกข์ต้อง ทำความเข้าใจทุกข์ต้อง วิเคราะห์ วิจัยให้เห็น ที่ไปที่มาของมัน จนกระทั่งว่า เราได้ศึกษาวิจัยด้วยการสังเกต ไปเรื่อยๆในที่สุด จิตของเราก็จะเกิดปัญญา นะเมื่อสังเกตศึกษาไปเลยเมื่อจิตเกิดปัญญาแล้วก็จะยอมรับความจริงว่าทุกข์ ที่เกิดกับกายที่แท้แล้วที่แท้แล้วเนี่ยเราหลีก เลี่ยงกลบเกลื่อน ไม่ได้นะ มีอย่างเดียวคือเราจะต้องศึกษาและบำบัดแก้ไข พออยู่ได้เท่านั้นเอง เพราะมันเป็นกฎของไตรลักษณ์กฎของสากลว่าทุกสัตว์ทุกตัวทุกตน <coughs> ก็เป็นเหมือนกันหมด แต่มี <coughs> มีสัตว์มนุษย์ เท่านั้นมีโอกาสที่จะกลับ ย้อนรอยถอยหลังมาศึกษา ทุกข์ที่เกิดทางกายทางใจเนี่ย ได้มากกว่าสัตว์อื่น และสามารถเข้าใจได้นะ เมื่อเป็นอย่างนี้ก็มีทางออกว่า <coughs> เราจะทำไงที่จะ เห็น ความทุกข์ได้ทั้งหมด นะเห็นทุกข์ทางกายก็เห็นทุกข์ทางจิตก็เห็น ทุกข์ทางกายนี่เป็นทุกข์ ของธาตุ ตามลักษณะของไตรลักษณ์ แต่ทุกข์ทางใจเนี่ยเป็นทุกข์ของขันธ์ ซึ่งเกิดจากเราไม่รู้ไม่ศึกษาไม่เท่าทันทุกข์ทางกาย เราก็เผลอเลอหรือเพลินในทุกข์ทางกาย มันก็จะก่อให้เกิดเป็นสมุทัย ให้เกิดทุกข์ทางจิตขึ้นเรียกว่า ความอยากนะไม่อยากจะหนีอยากจะหลบอยากจะเลี่ยงไม่อยากพบไม่อยากเจอทุกข์ คนก็พยายามหนีมาตลอดแต่ก็ในที่สุดก็หนีไม่พ้น ก็ต้องกลับมา ยอมรับ ทุกข์ที่มันเกิด แล้วค่อยบำบัดแก้ไขไปเรื่อยๆนะ แล้วก็พยายามการที่เขาเข้าไปบำบัดแก้ไขทุกข์และเหตุเกิดทุกข์อย่างถูกต้องนี่เอง มันก่อให้เกิดตัวศีลตัวสมาธิตัวปัญญาขึ้นมา โดยปริยายนะ เหมือนเราหุงข้าว แข็งข้าวสาร ให้เป็นข้าวสุก ซึ่งถ้ามันไม่ได้ผ่านกระบวนการต้มการหุงแล้วเนี่ย มันจะใช้ไม่ได้ ทุกข์ของธาตุคือ ทุกข์อันเกิดจาก ร่างกายทั้งหมดเนี่ย เมื่อเรายังไม่ใช้ตัว สมถะหรือภาวนา วิปัสสนาภาวนาเนี่ยเข้าไปปรับไปแก้ ความทุกข์ทางกายนี่ก็เป็นเพียงวัตถุดิบ ที่ยังใช้ไม่ได้นะเราก็จึงมา ศึกษาทฤษฎีของพระพุทธเจ้า ท่านบอกให้ศึกษา ทำความเข้าใจ การพยายามทำความศึกษาความเข้าใจนั่นเองที่เรียกว่าเป็นตบะเรียกว่าอาตาปี อาตาปีเพื่อที่จะ เปลี่ยนแปลง ทุกข์เนี่ยให้เป็นสติสัมปชัญญะ อาตาปีสัมปชาโนสติมา เวลาเราสวด เมื่อเราสามารถเปลี่ยนแปลง ทุกข์ให้เป็นสติสัมปชัญญะได้ ทุกข์ก็เปลี่ยนจากไตรลักษณ์เป็น ศีลสมาธิปัญญาเรียกว่าไตรสิกขา อันนั้นความเพียรพยายามของเราก็เพื่อที่จะเปลี่ยนความทุกข์เป็น ความรู้ตัวทั่วพร้อมให้ได้ ทำอย่างนี้อยู่เสมอๆสติสัมยาของเราก็จะเข้มแข็ง แสงสว่างก็จะเกิดขึ้น กับใจเรียกว่าปัญญา แสงสว่างเกิดขึ้นกับใจทำให้เราเห็น ชีวิตของเราทั้งทั้งหมดทั้งมวล ว่าชีวิตเราเริ่มต้นมาอย่างไรท่ามกลางเป็นไงที่สุดมันจะไปไหนเนี่ย มันจะมองทะลุปลุกโปร่งทั้งหมด ยิ่งเราทำความเพียรเท่าไหร่ก็ยิ่งเห็นทะลุปลุกโปร่ง เมื่อเห็น เบื้องต้นถ้าจะเห็นรูปนามว่าเห็นรูปนี้มันเป็นเพียงที่ตั้งของทุกข์ นามนี้มันก็เป็นที่ตั้งของอุปาทาน พร้อมที่จะเกิดเป็นทุกข์ได้ เสมอ นะ เมื่อเรารู้เห็นอย่างนี้แล้วเราก็ไม่ประมาท คอยเฝ้า ระวังไม่ให้ทุกข์ทางธาตุล่วงล้ำไปสู่ขันธ์ คือไม่ให้ทุกข์ทางกายเนี่ยไปสร้างความอยากให้กับจิต ถ้าเราเห็นอย่างนี้บ่อยเข้าบ่อยเข้าก็จะสามารถสกัดกั้น ความสำคัญผิดถือเอาทุกข์ทาง กายเนี่ยเป็นเราเป็นของเราซึ่งเป็นสาเหตุที่ต้องทำให้เกิด ตัวตัณหาอุปาทานต่อไป นะ ทีนี้เราจะต้องรู้ตรงนี้ให้ชำนาญ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม ไม่ใช่เราจะมารู้ตอนที่เราทำความเพียรเท่านั้น แม้จะไปอาบน้ำหุงข้าวต้มแกงทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูอะไรก็ตาม ตามรู้ทุกนี้ไปเรื่อยๆ ไม่ให้จิตไปหลงเพลิดเพลินยินดีในสุขเวทนา เพราะสุขเวทนามันไม่ มันไม่ใช่ธรรมชาติดั้งเดิมของ จิต นะจิตที่ธรรมชาติดั้งเดิมของมันก็คือการทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์การดับทุกข์วิธีการดับทุกข์ ที่พระเจ้าท่านพบไม่มีคำว่าสุขเลย แต่เมื่อเราทำในสิ่งทั้งสี่นี้ได้ถูกต้องแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นสุข เพราะนั้นการปฏิบัติในการเคลื่อนไหวของเราจึงเป็นการปฏิบัติเพื่อ หาสาเหตุออกจากทุกข์ ทางกายและทางใจได้ตลอดเวลา นะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม จิตของเราเมื่อกลับมาศึกษาทุกข์ เนื่องว่าทุกข์ที่เป็นปัจจุบันที่กำลังเกิดเพราะฉะนั้นเมื่อเราดึงจิตกลับมาอยู่ กับการศึกษาจิตมันก็เป็นจิตปัจจุบันโดยอัตโนมัติเหมือนกัน ซึ่งมันก็เป็นมรรคที่จะทำให้เราไต่ไปสู่ ตัวปัญญาเพราะได้เห็นตัวปัจจุบัน เหมือนเราใช้ไฟฉาย ถ้าเราส่องไกลตัวเราเราก็จะไปเห็นในจุดที่เรายืนอยู่ เมื่อเราเดินไปเรามองไปข้างหน้าอย่างเดียวเราก็จะสะดุดหลุดล้มหรือไปเหยียบอะไรด้วยไม่รู้ ทั้งๆที่มีแสงสว่างอยู่ในมือแต่ว่าเราไม่ได้ส่องอยู่ณปัจจุบัน เราไปส่องในอดีตบ้างอนาคตบ้าง อ่า พระพุทธเจ้าท่านก็เลยแนะว่าให้ดึงจิตกลับมาอยู่ส่องอยู่ปัจจุบัน เมื่อเราจะเห็นว่าอะไรกำลังเกิดรอบข้างรอบตัวเราเราก็จะได้ระแวดระวัง แก้ไขได้ทัน แต่ถ้าหากว่าเราเพลินเราหลงไปดูแต่ภาพข้างหน้าโดยไม่ดูภาพปัจจุบัน เราก็จะได้รับทุกข์เหมือนกันถ้าหากว่าเราเจริญสติแล้วเราปล่อยจิตให้ไป ไหลไปในอดีตบ้างอนาคตบ้างเราเห็นปัจจุบันจิตของเรามันก็จะไม่เป็นจิตปัจจุบัน จิตที่มันเป็นอดีตอนาคตนั้นเป็นสมุทัยให้เกิดทุกข์ พอกลับปัจจุบันปั๊บมันก็จะได้เห็นทุกข์และเหตุดับทุกข์และการดับทุกข์ได้ อันที่หลักของมัน อันหลักนี้เป็นหลักของปัญญาจำเป็นที่เราจะต้องเอาไปพิสูจน์ทดสอบ ตลอดเวลา นะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เราไม่สามารถจะ รู้ด้วยการสอน หรือด้วยการบอกอย่างเดียวนะต้องอาศัยการกระทำต่อการพิสูจน์ นะมันง่วงก็ ต้องพิสูจน์ว่ามันง่วงอย่างไรแก้ไขอย่างไร มันเบื่อก็ต้องพิสูจน์ให้รู้ให้เห็นว่ามันเกิดอย่างไรมันตั้งอยู่อย่างไรมันดับไปอย่างไร นะ เพราะฉะนั้นอกุศลทุกตัวนั่นก็ใช้สูตรนี้ทั้งหมด คือตามรู้สังเกตบำบัดแก้ไข อยู่เรื่อยๆไปนะ ส่วนเราบำรุเราบำบัดแก้ไขได้ถูกต้องแล้วมันจะเกิด สิ่งที่เรียกว่า กุศลและจิตขึ้นมาแทนคือเกิดความเข้าใจความรู้ และเห็นความจริงคือทุกข์ เพราะฉะนั้นในโลกนี้ไม่ไม่ ไม่ว่าวัตถุไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามหยาบกลางละเอียดคนสัตว์ มีวิญญาณหรือไม่มีวิญญาณล้วนแต่ตกอยู่ในสถานะเดียวกันคือ ไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงและแตกดับ แต่สิ่งที่แตกดับได้เร็วและ มีมีความถี่ของการแตกดับสูงมากก็คือจิตของเรา วัตถุอย่างอื่นที่เป็นรูปธรรม เราเห็นการแตกดับของมัน ช้า เช่นแก้วใบหนึ่งถ้าเราใช้อย่างระมัดระวังอาจจะใช้เป็นสิบปียี่สิบปีโดยที่ไม่แตกก็ได้ แต่จิตของเราเนี่ยมันแตกสลายอยู่ตลอดทุกๆวินาที เพราะนั้นวัตถุ จึง เป็น มวลสารเหมือนกับคงที่ทำให้เราเข้าไปหลงสำคัญมั่นหมายว่าเป็นเราเป็นของเราได้ง่าย เพราะนั้นตัวสำคัญมั่นหมายว่าเป็น ตัวตนที่เที่ยงแท้ถาวรจึงเป็นตัวอุปสรรค ในการบดบัง การบดบังอนัตตา ความที่เรา ทุกข์ ก็บดบังอิริยาบถนะไม่ให้เราเห็นอิริยาบถ แต่ความที่ไปเห็นความว่า มันเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงที่เราเปลี่ยนอิริยาบถทำให้เรา ไม่เห็นทุกข์ไปบดบังทุกข์เอาไว้ พอมันจะทุกข์นิดหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนพอจะทุกข์หน่อยแล้วก็เปลี่ยน แทนที่เราจะเฝ้าดูทุกข์ตัวนั้น เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างไร บังอย่างนั้น อันนั้นจึงอยากให้พวกเราได้ใช้เวลาเนี่ยได้ศึกษาอย่างเต็มที่ ต่อเนื่องในหลายๆรูปแบบ ไม่ว่าจะทำกิจการการเคลื่อนไหวอะไรก็ตามเนี่ย แต่ขอให้ เข้าไปศึกษา เบื้องหลังและต้นเหตุของการเคลื่อนไหวของเราว่าเราเคลื่อนไหวเพราะอะไร การเคลื่อนไหวของตาพับตาแต่ละครั้งเพราะเหตุไรเราจึงพับตา การหายใจเข้าออกแต่ละครั้งเพราะเหตุไรจึงต้องหายใจเข้าออกให้สังเกตไปหาต้นตอของมัน การขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวแต่ละครั้งเนี่ย เราทำไมต้องขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวมีอะไรเป็นต้นเหตุ ก็จะลุกนั่งย่างเดินแต่ละครั้งเนี่ยมันจะต้องมีต้นเหตุมีที่ไปที่มา เพราะมันมี จิตวิญญาณกำกับอยู่ คอยชักใยอยู่ เพราะร่างกายนี้ถ้าไม่มีจิตวิญญาณไม่มีลมหายใจมันก็ไม่ต่างกับท่อนไม้ท่อนหนึ่ง กลายเป็นรูปโดยสมบูรณ์ แต่เมื่อยังมีลมหายใจและไออุ่นมีวิญญาณอยู่มันก็มีนามอยู่ด้วย เพราะนั้นรูปกับนามตัวนี้มันก็สร้างความเปลี่ยนแปลงทั้งสองระดับ ระดับรูปเราก็จะเห็นถึงความ ไม่สบายระดับนามเราก็จะเห็นถึงความ รู้บ้างไม่รู้บ้างความพะวงสงสัยความไม่แน่ใจความ คิดต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องของนามนะ นั่นเองก็ การที่เรามีระยะเวลาอยู่ ที่นี่นั้นเราควรจะให้เวลาผ่านไปด้วยการศึกษา เพื่อเป็นการล่นระยะทางแห่งการศึกษา เวียนว่ายตายเกิดในความคิดน้อยลง แทนที่เราจะคิด น้อยลงหรือไม่ต้องคิดในเรื่องที่ไม่จำเป็นไม่สำคัญ แต่เรากลับไปคิดเรื่องมากมายอย่างนี้ก็ไม่เรียกว่าเราไม่ได้ศึกษานะ เพราะเป็นความเคยชินของเรา ดังนั้นวันนี้เราก็มีกิจกรรมตามปกติคือ ทำวัดสวดมนต์ปฏิบัติธรรมไปบิณฑบาตประกอบอาหาร และทำธุระส่วนตัวทำความสะอาดและงานที่จำเป็นเสร็จแล้วก็เข้าสู่ที่ภาวนาศึกษาต่อไปอีกนะจนเราเกิดความชำนิชำนาญ ในเรื่องของทุกข์ในเหตุเกิดทุกข์การดับทุกข์ให้เป็น และรู้จักวิธีแก้ทุกข์ได้รวดเร็วนะ เราก็จะ ทุกข์น้อยลงกายก็จะทุกข์ลำบากน้อยลงใจก็จะทุกข์น้อยลง แต่ถ้าเราไม่ศึกษาให้ถูกต้องตามวิธีนี้ก็กายก็ทุกข์หนักเหมือนเดิม ใจก็ทุกข์หนักเหมือนเดิม นะ เพราะว่าเราไม่แยบคายนั่นเองดังนั้นต้องพยายาม ก็ในฐานะเราเป็นมนุษย์มี ความสมบูรณ์ครบพร้อมของอายตนะ ระบบ ประสาทจิตวิญญาณการรับรู้เหนือกว่าสัตว์ทั้งหลาย ถ้าหากว่าเราไม่เอามาใช้เพื่อการดับทุกข์แบบนี้เราก็ไม่ได้ต่างจากมันเท่าไหร่นะ นั่นก็จึงอยากจะให้เราทุกคนได้ตั้งใจศึกษา โดยที่ไม่ปล่อยโอกาสไปเรื่อง
ในการปฏิบัติวันนี้พยายามอย่านั่งอย่าหลับตานะพยายามฝืนลืมตาเข้าไว้
คิด ฟุ้งฝันเรื่องไร้สาระต่างๆซึ่งเราจะทำมันเมื่อไหร่ก็ได้เรื่องประเภทนั้น
มันจะได้ เห็น ทั้งเปิดอายตนะทั้งหก
มันพร้อมที่จะให้เราคิดได้แต่เวลาเรื่องไร้สาระ
เพราะส่วนใหญ่เราเคยชินกับการหลับตาจะไม่ไม่ถูกต้อง
แต่เมื่อเรามาศึกษาแล้วจำเป็นจะต้อง
แต่ก็หลับบ้างแต่อย่าหลับนานพักผ่อนสายตาอย่างนี้เป็นต้น
ค้นหาสิ่งที่เป็นสาระ คือความรู้ความเข้าใจ ธาตุขันธ์ รูปนามอันนี้ให้แจ่มแจ้งชัดเจนมากขึ้น ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม มันจะมีลักษณะของปรากฏ การเปลี่ยนแปลงการเป็นทุกข์และการแตกดับอยู่ตลอดเวลา มันไม่เคยเป็นอย่างอื่น ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ตถาตาไม่เป็นอวิตถาตา มันเป็นตถาคตมันไม่เป็นอย่างอื่น คือมันเป็นอย่างนั้นของมัน เมื่อเป็นอย่างนั้นของมันเราก็จะต้องศึกษาให้เข้าใจ แต่ถ้าหากว่าเรารู้เป็นอย่างนั้นแต่ไม่เข้าใจกลไกที่ไปที่มาของมันถึงเรารู้อยู่แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ รู้อยู่ว่าความ คิดมันเป็นกิเลสแล้วก็ยังคิดอยู่รู้ว่าโลภความอยากความโลภความโกรธความหลงเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เราก็ยังทำตามมันอยู่เพราะเนื่องจากเราไม่เห็น ขบวนการขั้นตอนการเกิดของมันนะ นั่นเองจึงอยากจะให้พวกเราได้ตั้งใจศึกษาเรื่องนี้ทุกทุกเวลาทุกย่างก้าว ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว เพราะว่ามันมี ตัวเป็นที่ตั้งของการศึกษาอยู่แล้วตลอดเวลาคืออนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าเราละเลยต่อการศึกษาในเรื่องของไตรลักษณ์เราก็ต้องยอมรับ เหตุของทุกข์ที่จะเกิดในจิตใจต่อไป เพราะว่ามันก็ไหลไปจากรูปนี่เองที่ไม่ได้รับการบำบัดแก้ไขอย่างถูกต้อง มันก็ไหลไปสู่นามนามก็ต้อง แบ่งแยกแตกตัวเป็น ความคิดและเป็นกิเลสชนิดต่างๆซึ่งยากแก่การแก้ไข เหมือนการระบาดของเชื้อที่เราไม่สามารถที่จะ รู้ได้ทัน เนื่องจากว่าเราไม่ระมัดระวังในเบื้องต้น เมื่อได้เชื้อ โรคเข้าไปแล้วก็ยิ่งยากในการติดตามโรคติดเชื้อ โรคติดเชื้อ แต่พอเราคอยบำบัดแก้ไขในเบื้องต้นให้ร่างกายนี้ได้ <coughs> รับการแก้ไขบำบัดอย่างถูกต้อง ไม่ให้ความทุกข์ของธาตุขันธ์ร่างกายนี้ไปล่วง ละเมิดเข้าไปถึงถึงจิตมันก็ปลอดภัยนะ เพราะนั้นก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้ตั้งจิตตั้งใจได้ศึกษา อย่างเข้าจิตเข้าใจตรงข้อความตรงไหน ที่นำเสนอแล้วไม่เข้าจิตเข้าใจใช้ไม่เป็นก็ต้องถามต้องซักไซ้ไล่เลียงกันให้เข้าใจ ไม่ใช่ปล่อยผ่านไปด้วยความไม่เข้าใจมันก็ไม่มีประโยชน์นะ ดังนั้นเองก็ ในวันนี้เราก็คงจะได้ทำ ภารกิจเหมือนเดิมในการบิณฑบาตนี้ ถ้าจะเข้าไปสู่หมู่บ้าน ต้องไปถึงป้อมทางออกไม่เกิน เจ็ดโมงสิบห้า ถ้า ออกไปสายกว่านั้นชาวบ้านก็ไปทำงานถ้าออกไปเช้ากว่านั้นชาวบ้านก็ยังไม่ตื่น สำหรับญาติโยมก็ทำ ประกอบอาหารไปด้วยความรู้เนื้อรู้ตัว คนไหนถนัดอันไหนก็ทำนั้นอย่าทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัด ถ้าทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดนอกจากผลออกมาไม่ดีแล้วก็ยัง เราก็เป็นทุกข์เพราะมันไม่ดี แต่สิ่งไหนที่เราทำ <coughs> ถนัดแล้ว เราก็ทำให้มันดีให้มัน ใช้ได้เองเรียกใช้ประสบการณ์ พอทำเสร็จแล้วเราก็ต้องเก็บต้องเมียนต้องเพราะสถานที่ก็ยังไม่ เรียบร้อยนะตอนนี้เรื่องน้ำ เรียบร้อยไปแล้วอาหารก็พอใช้ได้ สำหรับ เรื่องของการปรับพื้นที่เพื่อเป็นเป็นแหล่งอาหารหลวงพ่อก็พยายามที่จะ ปรับที่ให้ได้ก่อนแล้วหลังจากนั้นก็จะได้ถามชาวบ้านว่าใครต้องการที่จะทำสวนตรงนี้บ้าง ใครจะรับกี่แปลงกี่อะไรก็เอาพันไม้ไปเบี้ยไม้ไป เมล็ดเขาไปแจกเข้าไป ให้เขาลองไปทำดู เราจะต่อน้ำต่ออะไรให้แต่ว่าให้เขาดูแลรักษา เอาเองเมื่อผลผลิตออกมาก็มา ส่วนที่ เราต้องการแล้วก็มาขายให้เราที่วัดในส่วนที่เหลือก็เขาไปขายไปอยู่ไปกินเป็นเรื่องของเขา เพราะฉะนั้นให้ชาวบ้านเป็นเจ้าของดูแลรักษาแต่เราต้องการเมื่อไหร่เราก็ไปเอา จะซื้อที่จะขอก็แล้วแต่ นะ อันนี้ก็ปลอดภัยถ้าเราจะไปนั่งงมทำกันเองเราไม่มีเวลาเพียงพอ ไม่มีความชำนาญไม่มี เวลาที่จะดูแลตลอดเพราะฉะนั้นงานไร่งานสวนเนี่ยมันจะต้องดูแลตลอด เพราะฉะนั้นเพื่อปรับที่ให้ได้แล้วก็เป็นการลด ความยุ่งยากที่ชาวบ้านเขาจะมีแล้วก็เตรียมที่เตรียมน้ำให้เขา ให้เขาแบ่งกันว่าใครจะทำอะไรแล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆแจกให้เขาไป แล้วก็ บอกให้เขาว่าผลประโยชน์ที่เขาจะได้คือ มันงอกมันงามมันดีขึ้นมาแล้วคุณจะไปขึ้นไปขายก็ไม่ว่าแต่ว่าส่วนหนึ่งถ้าวัดต้องการใช้ ก็จะขอใช้ด้วยนะอันนี้ก็คือนโยบายที่คิดไว้ ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นไอ้เราจะไปปลูกเองฟังเองทำเองเป็นไปไม่ได้เพราะเราไม่ได้อยู่ที่นี่แบบถาวร แต่อาศัยชาวบ้าน ส่วนใครจะทำบ้างอันนี้ก็ <coughs> ให้ทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน <coughs> ไป ตกลงกันเองว่ากี่ครอบครัวอยากจะทำนะ นี่ก็ จะทำในขั้นต่อไปดังนั้นปัจจัยเงินทองที่รวบรวมไปเพื่อที่จะเตรียมสถานที่ไว้เป็นแหล่งอาหาร แล้วดีกว่าที่เราจะปล่อยทิ้งเอาไว้ตรงนั้นเผื่อว่าเรามีคนเข้ามา หลายคนเราก็จะมีอาหารได้ สะดวกแต่ส่วนใหญ่จะเน้น พืชที่มัน ถาวรที่ไม่ยุ่งยากเกินไปเช่นเป็น ถั่วเป็นมะละกอเป็นฝักผักหวาน อะไรที่มันสามารถเก็บกินได้เรื่อยๆโดยที่ไม่รดน้ำบ่อยหรือผักตำลึงผักแคผัก อะไรต่างๆนั่นเนี่ยปลูกเอาไว้ให้มันเก็บกินได้เรื่อยๆนะ เป็นฟักทองเป็นมันแก้วเป็นอะไรต่างๆก็ถามชาวบ้านก็เขาจะตัดจะทำอะไรก็ถ้าเมล็ดพันธุ์พืชที่เราเอาให้เขา ไม่ถนัดที่จะปลูกก็ให้เขาหาเขาเองแต่ไม่ให้มันซ้ำกัน คนละอย่างคนละอย่างไป อันนี้ก็ไปตกลงกับชาวบ้านก่อนว่าเขาจะเอาแบบไหนนะ นั่นเองอันนี้ก็เป็นนโยบายคิดว่าน่าจะต้องทำ เพราะฉะนั้นการ <coughs> เดินน้ำ เข้าแปลงก็อาจจะต้องทำไว้ก่อนก่อนที่เราจะออกไป ว่าเรามาไม่บ่อยนัก แต่ให้เขามี วิธีการผลิตซึ่งในช่วงที่เราไปงานครั้งนี้ก็จะให้ท่านอูเป็นการ ฝึกให้ชาวบ้านได้ดูแลต่อน้ำต่อ อะไรให้เขาสะดวกสปริงเกอร์ต่างๆก็ถามชาวบ้านคนไหนที่ทำ สปริงเกอร์เดินน้ำเป็นเราก็จ้างเขามาทำเราก็เพียงแต่ดูแลควบคุมเขา ว่าเขาต้องการน้ำในส่วนไหนแล้วก็ใช้ปั๊มของเรานี่ต่อไปให้เขา อันนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ในความจริงนะ เราจะไม่ทำอะไรแบบเพ้อฝันนะก็ทำให้มันสม สถานการณ์ที่เป็นจริงที่ชาวบ้านเขารับได้ นั่นก็ขออนุโมทนานะกราบพระพร้อมกัน